ข้าพเจ้าน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสง ไม่ทราบสะดวกสนทนาธรรมหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
ได้เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าวางสายท่าน อาจารย์จันทิพย์แล้วเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ อ่ะ
สักครู่ข้าพเจ้าสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์จันทิพย์อยู่เจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ เมื่อกี้ก็คงยังไม่ได้อ่านพระสูตรที่ส่งไปให้เนาะ
ยังเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืม
ธนสูตรที่สอง
เราจะสนทนากันยังไงเนี่ยยังไม่ได้อ่านเลย สนทนาได้ไหมเอ่ย
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสสักครู่นะเจ้าค่ะ
สาธุเดี๋ยวเราโทรกลับเข้าไปใหม่ไหม
ไม่ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรนะสาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์คงคายภูมิแสงผู้บรรลุธรรม ในระดับชาวปริญญาสูตรสาธุในทิฏฐธรรมอะไร
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
ที่น่าสนในทิฏฐธรรมเชิญครับท่านอาจารย์สาธุ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ ในองค์พระสูตรที่ท่านอาจารย์เมตตาส่งมาก็คือเรื่องของธนสูตรที่สอง องค์ธนสูตรที่สองจะกล่าวถึงทรัพย์เจ็ดประการ ทรัพย์เจ็ดประการคือ ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ สุตตะ จาคะ ปัญญา เจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นในองค์ของทรัพย์ เจ็ดประการนี้ เป็นสภาวะที่ มีองค์คุณจากศีล มีองค์คุณพระโสดาบันถึงองค์คุณพระ พระอรหันต์แล้ว เจ้าค่ะ มีองค์คุณเหล่านี้แล้ว มาเดินมรรคแล้ว เป็นผู้ที่เดินมรรคแล้ว เป็นผู้ที่มี ศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะ แล้วก็ปัญญาเป็นองค์ที่เจ็ด เมื่อเมื่อทรัพย์เหล่านี้มีแก่ผู้ใด ผู้นั้นก็คือเป็นผู้ที่มีชีวิตไม่เปล่าประโยชน์แล้ว เป็นบัณฑิตแล้ว เจ้าค่ะ เป็นบัณฑิต เป็นผู้ที่ ไม่ ไม่ยากจนเป็นผู้ที่ชีวิตไม่สูญเปล่า เจ้าค่ะ
สาธุ
เป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วก็มีความเลื่อมใส เห็นองค์ธรรมของพระองค์ ในศรัทธาจะต้องมีศรัทธาอย่างแรงกล้า ศรัทธาอย่างแรงกล้า ศรัทธาก็จะมุ่งไปที่พระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้น เจ้าค่ะ ศีลในศีลห้ากุศลกรรมบทสิบ มีหิริ เจ้าค่ะ มีหิริ มีองค์ของโอตัปปะ มีองค์ของสุตตะ รับธรรมทุกวันองค์เนี้ยก็จะเป็นองค์สุตตะ เจ้าค่ะ มีองค์จาคะ จาคะก็คือการจาคะสูงสุดก็คือสภาวะที่เราเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม จาคะอันเลิศก็คือการเจริญเมตตา เจ้าค่ะ ไปทั้งสามแดนโลกธาตุเป็นการที่เราเจริญเมตตาในการจาคะ เจ้าค่ะ ก็จะเกิดยอดยอดแห่งปัญญาขึ้นมา เพราะฉะนั้นศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะปัญญา ทุกองค์ธรรม ทุกองค์ธรรม ก็จะรวมลงไปในไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนตังมะมะเมโสมัสมินะเมโสอัตตา องค์ของโพชฌงค์เจ็ดก็จะอยู่อยู่ในองค์ธรรมนี้เหมือนกัน องค์ของโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดก็จะอยู่ในองค์ธรรมนี้เหมือนกันเจ้าค่ะ อยู่ด้วยกันทั้งระบบเลย เพราะเป็นธรรมวินัยของพระองค์ มีองค์ศรัทธาเชื่อ เชื่อในปัญญาของพระองค์ ว่าพระองค์ตรัสรู้ได้จริง เจ้าค่ะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เจ้าค่ะ เป็นศรัทธาที่แรงกล้า เพราะฉะนั้นองค์องค์ศรัทธานำ เจ้าค่ะ เมื่อเรามีองค์ศรัทธานำแล้ว
สาธุ
ทรัพย์ ทรัพย์ที่เราได้ก็คือการที่สะสมองค์คุณ องค์ศีล สมาธิปัญญา เจ้าค่ะ สะสมไปเรื่อยๆก็คือองค์ทรัพย์ในอริยมรรค เจ้าค่ะ ศีลเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่สำคัญ เว้นขาดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นศีลห้า เจ้าค่ะ แล้วก็กุศลกรรมบทสิบ เจ้าค่ะ เว้นขาดทั้งหมดเลย แล้วก็มีความละอายที่จะนำกายวาจาใจของเราเนี่ยไปทำผิด มีความละอายต่อบาป เจ้าค่ะ จะเป็นองค์ของหิริ หิริโอตตัปปะ เจ้าค่ะ ที่จะมีความสะดุ้งกลัว ไม่เอากายของเราเนี่ยไปทำความผิด ไม่เอาวาจาของเราเนี่ยไปทำความผิด เจ้าค่ะ ก็เป็นทรัพย์ที่เราจะสะสมสะสมสะสมไปจน จนเราก็เดินมรรควิธีตามขั้นตามตอน เพราะฉะนั้นทรัพย์องค์เนี้ยก็จะสะสมไปเรื่อยๆ เจ้าค่ะ รวมทั้งองค์สุตตะ สุตตะ เวลาที่รับธรรมจากท่านอาจารย์ผู้นำจิตแล้ว เจ้าค่ะเราก็จะไปแทงในสมาธิ แทงในสมาธิเข้าสู่สภาวะ งามในเบื้องต้นในท่ามกลางในที่สุดเพราะในทุกๆสมาธิทุกๆอริยะจะมีงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเจ้าค่ะโดยที่จะมีพระสูตรรองรับมีองค์พยัญชนะรองรับ องค์ของจาคะ
สาธุ
จาคะคือเป็นผู้ควรแก่การขอเป็นผู้ยินดีในการให้ทาน การจาคะอันสูงสุดเป็นสภาวะที่เราเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม เจ้าค่ะเมื่อเราเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเราจะเข้าสู่สภาวะที่ไม่มี เข้าสู่สภาวะที่นิวรณ์ห้าละวิตกวิจารดับปิติดับเมื่อปิติดับเราจะมีความสุขที่นามกายเข้าสู่สภาวะที่ละสุขละทุกข์ละอภิชฌาและโทมนัสทั้งระบบ เจ้าค่ะเข้าสู่สภาวะของอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็องค์ของสัญญาเวทิตนิโรธเจ้าค่ะเข้าสู่ระบบระบบระบบไปเรื่อยๆตามลำดับลำดับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ของปัญญาเป็นองค์ของ เป็นองค์ของปัญญาเป็นองค์ที่เราไปชำแรกกิเลส เจ้าค่ะเป็นทรัพย์ที่เราสะสมไป เมื่อมีองค์จักสีแล้ว พบหาองค์พระสัตตบุรุษแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็จะสะสมทรัพย์จนเดินมรรคจนถึงมรรคสูงสุด เจ้าค่ะเป็นผู้ที่มีศีล ศรัทธาวิมุตติแล้วก็วิมุตติญาณทัศนะอันเป็นของพระอเสขะเจ้าค่ะ
ครับสาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
หมดหรือยังท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นสภาวะตรงนี้พระองค์ก็จะชี้ให้เห็น ผู้ที่เดินทางเข้าสู่ความว่างความบริสุทธิ์ เข้าสู่องค์ที่เป็น สุญญตะทั้งระบบเจ้าค่ะสุญญตะสมาธิสุญญตะสมาบัติสุญญตะวิโมกข์เจ้าค่ะเข้าสู่สภาวะ ความไม่มี ทั้งทั้งระบบ เจ้าค่ะไม่ไม่ต้องแสวงหาอะไรอีกต่อไปแล้ว เจ้าค่ะเหนือเหนือบุญเหนือ เหนือบุญเหนือบาปแล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว มีชีวิตที่ รอคอยการทำการละอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
กราบสาธุเจ้าค่ะ
โดยรวมท่านอาจารย์ก็กล่าวมาก็ถูกต้องหมดเนาะ ก็จะเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรก็พระสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรชั้นลึก เป็นธรรมชั้นลึก แต่ถ้าอ่านเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไร แต่สิ่งที่มีก็คือพระองค์ใช้คำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทรัพย์ คือศรัทธา เป็นไฉนพระองค์จึงตรัสดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยเห็นไหมคำว่าอริยสาวก ในธรรมวินัยนั่นก็หมายถึงพระอริยะทุกระดับชั้น ในธรรมวินัยไม่ว่าจะบรรลุยังไม่บรรลุ จะต้องผ่านขั้นตอนนี้แต่ที่พระองค์ทรงเน้นก็คือบรรลุถึงสูงสุดแล้ว ครับเพราะนั้นในอริยสาวก ที่ในในธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ย ก็เป็น สภาวะที่จะต้องมีครบ องค์ธรรมในองค์ศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะสุตตะจาคาที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวมา ก็อยู่ในระบบหมด ดังนั้นจะขาดองค์ธรรมองค์ใดองค์หนึ่งก็ไม่มีการบรรลุธรรม เห็นไหมขาดไม่ได้นะ เจ็ดพระองค์เนี่ย ทรัพย์เจ็ดพระองค์เนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ที่บรรลุจะต้องมีทรัพย์ครบบริบูรณ์ ถ้าองค์หนึ่งองค์ใดหายไป หลังจากบรรลุ ก็จะเกิดการโอนเอียน จะทำให้วิบัติได้ นะครับ ในการต่อมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เป็นไปตามนั้นถ้าถูกต้องตามธรรมวินัยของพระองค์ แล้วก็ทรงสภาวะเราคอยการทำกาละเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ นะครับถ้าไม่มีวิบากกรรมที่แรงกล้ามานะครับเพราะฉะนั้นในการเจริญเมตตาจึงมีการเจริญต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะแม้วันรู้แล้วก็ยังต้องมีการเจริญเมตตาอยู่ นะครับไม่ใช่ว่า บรรลุแล้วไม่แผ่เผื่อ ยังไม่ให้ใครเลย บรรลุแล้วก็ต้องให้ นะครับเพราะอะไรเพราะผู้แสวงหายังต้องการอยู่ ไม่ใช่ก่อนที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายจะแสวงหากันก่อน ใช่ไหมแล้วก็มาเจอครูบาอาจารย์ก็ต้องการศีล ใช่ไหมต้องการ ทรัพย์ศรัทธาศีลสุตตะ ใช่ไหมจาคะปัญญาหิริโอตตัปปะทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ในเจ็ดพระองค์เนี่ยในองค์ธรรมองค์ ก็ต้องเป็นผู้ที่เขาต้องการ สมัยพระองค์ก็เช่นกัน พระสาวกก็ต้องการพระองค์ก็ต้อง เจริญเมตตาให้ไง ถ้าไม่เจริญเมตตาให้เขาเขาก็จะทำไงล่ะ เขาจะไปเอาที่ไหน เพราะสูงสุดอยู่ที่พระอรหันตขีณาสพในที่ธรรม เพราะนั้น ผู้เดินมรรคก็จะเข้าถึงได้จะรับได้ในธรรมวินัย ตามที่พระองค์ให้เรื่องของทรัพย์ก็คือศีล นะเป็นศีลที่ ทรงอยู่ใน ระบบของอุบาสกอุบาสิกาคือศีลห้ากับกุศลกรรมบถสิบ เพราะนั้นพระองค์จึงให้ตั้งไว้ในความไม่ประมาททั้งระบบ แล้วก็ถ้าประมาท ถ้าประมาท ก็ไม่สามารถสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ได้ ไม่สามารถเข้าสู่ธรรมวินัยของพระองค์ได้จึงไม่สามารถทรงฌานได้ ใช่ไหมไม่สามารถทรงฌานได้ จะมาได้ฌานแล้วจะบรรลุฌาน จะมารู้ธรรมชั้นจะบรรลุไม่ได้ ถ้าทรงฌานไม่ได้ถ้าอย่างเดียวก็จบหมดก็คือประมาท เพราะฉะนั้นในในทรัพย์ของพระองค์ก็จึงเน้นเรื่องของศีลเรื่องของฮิริ นะในฮิริในฮิริในในธรรมวินัยของพระองค์ก็ให้ละอาย ให้ละอายเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์กล่าวนะในกายวาจาจิต กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารนะซึ่งเป็น กุศลธรรมอกุศลธรรมลามกทั้งหลายแหล่ นะเพราะนั้นตรงนี้ ก็ไม่ทำ ยังไม่ทำแล้วเพราะนั้นกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารที่จะถูกต้องตรงเนี้ย เขาจะต้องมาให้ถูกอยู่แล้วเนื่องจากเขายังควบคุมกายสังขารและวจีสังขารอยู่ ในจิตบ้างมโนบ้างอย่างวิญญาณบ้าง แต่ผู้วิมุตติท่านวิมุตติเป็นผู้หลุดพ้น ก็ไม่สามารถให้เขามาควบคุมได้จึงบังคับจิตด้วยจิต เพราะฉะนั้นทุกๆพระองค์จึงละอายต่อบาปแน่นอน ทางกายสังขารวจีสังขารและ มโนที่พระองค์ให้คำว่ามโนทุจริต นะก็คือจิตสังขารพูดโดยรวม ก็คืออยู่ในระบบของสัมปชัญญะอยู่ในระบบของความไม่ประมาท แล้วก็มี สภาวะที่ทรงฌานอยู่ ก็ทำให้ กิเลสไม่สามารถที่จะเข้ามาครอบงำในความเป็นทรัพย์ที่มีหิริได้เห็นไหมสอง สองข้อก็จะเข้าด้วยกัน ข้อต่อไปข้อที่สามเรื่องของทรัพย์ที่เป็นโอ โอตปะ นะครับโอตปะเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมีการสำรวมทุกพระองค์มีการสำรวม เห็นไหมครับมีความไม่ประมาทเพราะฉะนั้นการที่จะมาสะดุ้ง นะครับที่จะมาทำกุศล อกุศลธรรมให้เกิดขึ้นก็ไม่มีทางเพราะฉะนั้นจะมาสะดุ้งมากลัวมาหวาดเสียว ในสิ่งต่างๆจะมาตื่นเต้นต่างๆในสิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นภัยร้าย นะครับเรื่องของสัตวุธ เรื่องของไฟไหม้เรื่องของงูพิษ นะเรื่องของวิบากกรรมต่างๆจึงไม่รู้จัก จะมาสะดุ้งกลัวหวาดเสียวใดๆนะที่จะมาให้เกิดขึ้นในการข้างหน้า นะครับหรือระลึกนึกถึงเหตุ ที่ผ่านมา เพราะอยู่กับปัจจุบัน จึงไม่รู้สึกอะไร นะครับดังนั้นธรรมพระองค์ก็จะสอดคล้องกัน เป็นลำดับลำดับ นะครับที่จะ ไม่เป็นไปตามที่กิเลสต้องการดังนั้นทรัพย์ของพระองค์จึงมีศรัทธาศรัทธาที่แรงกล้าต่อพระองค์ ที่เชื่อในการตรัสรู้ที่เชื่อใน พระปรีชาสามารถที่พระองค์ทรงประกาศแล้ว ก็พระสาวกก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องนะก็มี ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะและก็สุตตะที่ท่านอาจารย์กล่าว ก็คือได้รับธรรมจากครูบาอาจารย์สมัยพระองค์ก็ได้รับธรรมจากพระองค์ พอเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยก็ได้จากเวอร์ชั่นที่รัตนห้าที่หาได้ยากในโลกคือ รัตนห้าที่หนึ่งรัตนห้าที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า เป็นไปตามลำดับดังนั้นสุตตะก็จะได้จากครูบาอาจารย์เป็นลำดับลำดับ นะสุตตะที่ได้มาแล้วก็นำไปขยายนำไปขยายนำไปขยายนะซึ่งก็จะไปตรงกับทิฏฐิที่ถูกต้อง นะเป็นการที่ให้รู้ในการ ท่องจนกระทั่งคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิเพราะนั้นในในคำที่แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ แม้คล่องปากขึ้นใจเป็นธรรมวินัยที่เป็นสุตตะที่ทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลทั้งหลายทำทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายให้บริบูรณ์ไม่ใช่ว่าไปท่องจนจำได้นะ แต่อันนี้เป็นธรรมวินัยที่ทำทั้งหลายย่อมอย่างไรทำทั้งหลายย่อมยังทั้งหลายให้บริบูรณ์เขาไหลมาเองเหมือนที่ท่านอาจารย์กล่าวไม่ต้องดูพระสูตรไม่ต้องดูอะไรก็ไหลปั๊บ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 มาหมด ใช่ไหมซึ่งเป็นงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดของท่านอาจารย์แต่ละพระองค์ ใช่ไหมซึ่งนี่นี่คือการประกาศเลยนะประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะใช่ไหม ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะเนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ที่เชิงของท่านอาจารย์แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ที่มีการอธิบายธรรมธรรม นี่ก็คือการประกาศ ธรรมทั้งหลายย่อมนำไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมนำทั้งหลายบริบูรณ์นี่แหละ นี่ก็คือการที่ท่านอาจารย์ได้ เป็นพหูสูตรได้ทรงสุตตะได้สั่งสมสุตตะ ที่ สดับมาแล้วแล้วเกิดการปฏิบัติได้มรรคได้ผล ตามกาลเวลาจึงทำให้เกิดการคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีเป็นความเห็นถูกหมดเลย จบหมดเลย ซึ่งงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานที่สุดของแต่ละพระองค์ แม้ด้วย ความถูกต้องนี่คือทรัพย์ที่เป็นสุตตะของท่านอาจารย์แต่ละพระองค์ นะครับที่เวลากล่าวธรรม นะครับ ข้อต่อไปเหลืออะไรครับท่านอาจารย์
น้อมกับสาธุเจ้าค่ะ ปัญญาเจ้าค่ะ
จาคะ จาคะกับปัญญา นะครับเพราะฉะนั้นที่พระองค์ทรงทรงตรัสเรื่องของจาคะ นะครับเรื่องของจาคะที่พระองค์ทรงตรัสไว้เนี่ยก็เป็นผู้ที่ มี บุญมีการบริจาคมีการทำทานมีการเจริญเมตตานั่นแหละสูงสุด ก็คือละความตระหนี่ บุญทานก็ทำเป็น เนืองๆตามเหตุปัจจัย แต่การที่เจริญเมตตาเจโตมุตติ เป็นผู้ที่อยู่ครองเรือนตรงเนี้ย ที่พระองค์ให้อยู่เนี่ยมีจาคะที่ปล่อยแล้วมีฝ่ามือช่วยแล้วก็คือ การยินดีในการปฏิบัติตรงนี้ได้เจริญเมตตาโดยไม่หวังผลตอบแทนและให้สรรพสิ่ง ทั้งหมด ไม่ได้ให้เฉพาะวาด วงกอว่านวานหรือว่าเป็นญาติพี่น้องเท่านั้นให้หมดเลย ทั่วในโลกธาตุนี้ทั้งหมด นะครับนี่ก็คือยินดีในการสละ เป็นผู้ที่มีฝ่ามืออันชุ่ม เห็นไหมฝ่ามือก็คือการ ทำสมาธิ นั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิ นะครับการทำสมาธิ แล้วก็ เจริญเมตตานั่งอยู่ในท่าสมาธิทั้งระบบ แล้วก็สละก็คือยินดีในการเจริญเมตตา นะครับควรแก่การที่จะให้กับผู้ที่ ยังต้องการยังต้องได้รับไม่ว่าทั้ง ผู้ที่เป็น ระบบที่ เรียกภาษาชาวบ้านคือเจ้ากรรมนายเวรก็คือผู้ผูกเวร เห็นไหมครับที่เขายังต้องได้รับอยู่ นะครับก็ ทั้งหลายแหล่ก็ถือเป็นการสละ เป็นการที่ ยินดีในการให้ทาน ในการบริจาคสิ่งของต่างๆในบาง เรื่องบางอย่างในปัจจัยต่างๆและก็การที่ให้ทานอย่างนี้พระองค์จึงเรียกว่าเป็นการที่มีทรัพย์ที่เรียกว่าจาคะ ในธรรมชั้นลึก นะครับซึ่ง มากกว่าวัตถุทาน เห็นไหมมากกว่าสภาวะธรรมทาน ซึ่งจะเป็นสภาวะที่เป็นการเจริญเมตตาที่สูงสุดในบวรศาสนาเห็นไหมครับ เพราะนั้นองค์สุดท้ายก็คืออะไรครับองค์ปัญญา
ปัญญาเจ้า
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้จึง ทุกๆองค์เข้ามาตรงนี้จึงเห็นการเกิดดับ สัมผัสการเกิดดับด้วยสภาวะจิต ด้วยสภาวะวิมุตติ จึงรู้ว่าการเกิดดับทั้งระบบนั้นมีจริง นะเป็นการชำระในการที่ทำให้จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างยอมศิโรราบแต่โดยดี ไม่สามารถที่จะมาบังคับ ผู้วิมุตติได้ท่านวิมุตติได้อีกต่อไป แต่เรื่องของกรรมเก่าก็ต้องชดใช้กันไปจนกว่าจะทำกาละ นะครับนี่ก็เป็นทรัพย์โดยปัญญาที่เกิดปัญญาใหญ่ปัญญาไพบูลย์ปัญญากว้างขวางปัญญาเร็ว ปัญญาคม นะครับปัญญาที่หาที่สุดไม่ได้ นะครับในความรู้ที่จะรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากสภาวะของท่านอาจารย์แต่ละท่านแต่ละท่าน นั้นชีวิตนี้จึง ไม่มีอะไรติด ไม่มีอะไรบกพร่องไม่มีความยากจนที่จะ มาทำให้ผู้ที่บรรลุตรงนี้ผู้ที่ได้ชื่อว่าบัณฑิตตรงนี้ ไร้ประโยชน์ ไม่สูญเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นธรรมสำหรับผู้มีปัญญาที่จะอยู่ครองเรือนเป็นฆราวาสในระบบของ อุบาสกอุบาสิกาสืบไปนะครับก็โดยประมาณนี้แหละท่านอาจารย์ สาธุท่านอาจารย์
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ขอไม่แค่นี้
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะชัดเจนเลยเจ้าค่ะคุณอาจารย์
สาธุ นะครับก็ถือว่าท่านอาจารย์ เป็นผู้ที่มีปัญญาไว ปัญญาเร็วปัญญาคมปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ ตามที่องค์ได้ตรัสนั่นแหละ แต่เพราะอะไรเพราะท่านอาจารย์ยังไม่ได้อ่านพระสูตร โดยใช้การกำหนดณปัจจุบันและก็สามารถ อธิบายทำให้กว้างขวาง ตามที่ได้รู้ได้ยินได้ปฏิบัติแล้วก็ มีพระสูตรรองรับตรงตามพระสูตรก็ถือว่าเก่งมาก
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะครับซึ่งเป็น ผู้ที่แตกฉาน ใน องค์ธรรมของพระองค์นะครับ ไม่ธรรมดา <laughs> เก่งมากท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงผู้บรรลุธรรม ในระดับ ในระดับปริญญาสูตรเป็นพระอรหันตขีณาสพในทิฏฐธรรม ครับนามนี้ไม่ได้ได้มาเพราะแต่งตั้งหรือชี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ทั้งหมด ทุกๆองค์ ได้ทรงปฏิบัติเองได้ทรงเดินมรรคเอง โดยเราเป็นเพียงผู้บอกทาง และชี้ให้เห็นว่ามีการขึ้นธรรม ขึ้นธรรมยังไงขั้นตอนอย่างไร นะครับกว่าจะเดินทางมาถึงตรงนี้นะผ่านสมาธิมา ขนาดนี้นะครับแต่ละระดับผ่านฌานมาผ่าน สมาบัติมาผ่านวิโมกข์มาผ่านองค์วิมุตติมานะครับถึงจะมาทรงสภาวะ ในปัจจุบันได้นะเป็นผู้ทรงฌานอยู่ นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เชิญท่านอาจารย์มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ก็ เป็นสภาวะธรรมที่ อืม ไม่ไม่ ไม่มีอะไรเจ้าค่ะอาจารย์ก็อยู่ อยู่ ปกติธรรมดาธรรมดาข้าพเจ้าเพิ่งไปท่าเรือมาเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ
ไป ไปปีนเรืออะไรเจ้าค่ะเข้าเข้าไปในท่าเรือไปปีนเรือมามาถึงออฟฟิศเที่ยง
อ๋อสาธุ
ต้องรีบโทรหาท่านอาจารย์จันทิพย์เลยเจ้าค่ะ เพราะหลังจากนี้ก็จะ
อ๋อก็ยังไม่ได้ทานข้าว
ยังเจ้าค่ะแต่ซื้อมาแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ ถ้างั้นขอเวลาแค่นี้ดีกว่าท่านอาจารย์จะได้ทานข้าวเนาะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
เหลือต้องทำงานอีกเนาะ ดีไหมท่านอาจารย์
ได้เจ้าค่ะคุณอาจารย์
เชิญ ถ้าท่านอาจารย์สะดวกก็เชิญถ้าไม่สะดวกก็ต้องใช้เวลาแค่นี้เนาะ ท่านอาจารย์เชิญครับ
ก็ เป็นสภาวะที่ เอาองค์เรียกว่าอะไรนะเจ้าคะ ในภายในสภาวะที่เราเจริญมรรคแล้วเจริญมรรคสี่องค์ธรรมสภาวะที่เราฝึกมาดีแล้ว เจ้าค่ะสภาวะที่เราสามารถเข้าสู่ความไม่มีได้แล้ว มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นสภาวะทุกอย่าง สภาวะทุกอย่างที่เราจะอยู่ในโลกธรรมแปดในงานที่เขามีการแข่งขันเยอะๆในในทุกวันเนี้ยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะด้วยมรรคสี่องค์ธรรม เพราะว่า ทุกอย่างเป็นระบบเดียวกันทั้งหมด เอ๊ะทำไมออกไปข้างนอกแดดร้อนๆแดดร้อนๆอย่างเงี้ย คนอื่นบ่นร้อนแต่ข้าพเจ้าก็อยู่เฉยๆสบายๆองค์วิมุตติท่านท่านก็อยู่เฉยๆของท่านสบายๆเพราะทราบชัดตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อเมื่อไหร่ที่เราทราบชัดตามความเป็นจริงแล้วตรงเนี้ย ข้างในก็จะเกิดความสงบระงับปนี่เป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย นั่นคือกายก็สงบใจก็สงบข้างในก็จะมีความปิติเจ้าค่ะ มีความปิติกายสงบเมื่อกายสงบแล้วเขาจะได้เสวยสุข เจ้าค่ะเสวยสุขเมื่อเราเสวยสุขณขณะจิตนั้นคือสภาวะที่ ไม่ยึดอะไรเลยเจ้าค่ะเขาก็เฉยๆไม่แยแส แต่กัปตันให้องค์ความรู้อะไรมาเราก็เรียนเราก็เรียนไป ขึ้นไปบนเรือตรงนี้เป็น ฝาระวังนะหัวเรือหน้าท้ายเรือนะวิธีการอะไรในระบบเรือเขาก็จะอธิบายให้เราฟังเราก็จะเข้าใจ เจ้าค่ะเมื่อเรารู้แล้วเข้าใจแล้วข้างในท่านวิมุตติท่านก็จะวางวางวาง รู้ชัดแล้วก็วางแล้วก็อยู่สภาวะ ไม่สุขไม่ทุกข์อยู่เฉยๆอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะเป็นการที่เราไม่ยึดไม่ติดอะไรเลยเมื่อเราไม่ยึดไม่ติดก็จะไม่มีความกำหนัดไม่มีความยินดี ไม่มีราคะโทสะโมหะเกิดขึ้นสุขก็ไม่ยึดทุกข์ก็ไม่ยึดแดดร้อนก็ไม่ยึดอย่างไงเจ้าค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุ
เป็นสภาวะที่ทนได้ต่อทุกข์เพราะกว่าที่จะจะเดินมรรคมาถึงการที่เราจะทนได้ต่อทุกข์ นั่นก็คือองค์ องค์พระสูตรที่ท่านอาจารย์เมตตาให้ไว้ในสี่องค์เมื่อกี้ในในเจ็ดองค์เมื่อกี้เจ้าค่ะก็จะมีความอดทนต่อทุกข์อดทนต่อความปวดความร้อน
สาธุ
แล้วจิตเขาก็จะไม่ไม่ส่งออกไปไหนเลยเจ้าค่ะก็จะทำให้จิตตสังขารไม่สามารถครอบงำกายนี้ได้กายสังขารวจีสังขารจิตตสังขารท่านก็จะสงบของท่านอยู่อย่างนั้นนิ่งๆของท่านสงบสงบเจ้าค่ะอยู่อยู่แบบนั้นเลย ก็
สาธุ
ก็จะเป็นสภาน้อมกับสาธุเจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์นั่นหมายถึงว่าณขณะจิตนั้นเราเข้าไปสู่อุเบกขาแล้ว เมื่อเราเข้าไปสู่ในอุเบกขาในองค์อุเบกขาจะมีองค์ของวิราคะธรรมอยู่ ถ้าณขณะจิตนั้นผู้หนึ่งผู้ใดมีอินทรีย์ที่เพียงพอ มีสามารถมีอินทรีย์ที่เพียงพอมีอินทรีย์ที่พอสามารถบังคับจิตด้วยจิตได้จะเข้าใจอุเบกขาจะเข้าใจวิราคะธรรมที่เขาเสพเสพในองค์วิราคะธรรมเสพในองค์อุเบกขาแล้วองค์ความเพียรก็จะ ก็จะเพียรตลอดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ มีความเพียรเป็นผลมีความเพียรเป็นอานิสงส์อย่างเงี้ยเจ้าค่ะเอาไปทำไมความเพียร เพราะกิเลสยังอยู่องค์ความเพียรตรงนี้ก็ยังต้องมีอยู่เอายังต้องใช้องค์ความเพียรในองค์ของวิราคะธรรมที่ไปย่ำยีกิเลสทั้งระบบอยู่เพราะกิเลสยังอยู่ไม่ได้ไปไหนถ้าเมื่อไหร่ที่เราเผลอไม่เจริญมรรค อ่ะ คิดว่าบรรลุธรรมแล้วถึงองค์ปริญญาสูตรแล้วถ้าเราเผลอไม่เดินมรรคไม่อยู่ในระบบของพระองค์กิเลสก็จะเล่นงานเจ้าค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เรายังอยู่ในระบบของพระองค์ยังกำหนดทยานได้กำหนดฌานได้ เข้าสู่ความไม่มีได้ เจ้าค่ะตรงนี้เขาข้างในเขาจะสลัดคืนสลัดคืน ด้วยสภาวะของวิราคะธรรมด้วยสภาวะของธรรมที่เดินมรรคเป็นระบบ ด้วยสภาวะที่เขารับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอทุกขมสุขในเวทนาทั้งหลาย เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราสลัดคืนทั้งระบบ องค์ของอุเบกขาสัมโพชฌงค์อุเบกขาปาโมกข์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยเจ้าค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเจ้าค่ะ ก็ประมาณนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นการ สละคืนซึ่งอุปธิทั้งหมด
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ครับ การสละคืนซึ่งทิฏฐิ ที่ มีความเห็น ที่ไม่ถูกต้องทั้งระบบ นั้นเมื่อทั้งอุปธิทั้งทิฏฐิถูกสละหมดก็ตัณหาก็จะถูกสละไปด้วย นะครับนี่ก็เป็นธรรมที่ต่อเนื่อง เพราะนั้นวิเวกวิราคานิโรธน้อมไปเพื่อโพชฌคะก็จะจบขบวนการ นะครับแต่ก็ต้องส่ง ส่งสภาวะแบบนี้ นะครับก็ รอการทำการละซึ่งอยู่ใน กายคตาสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นมัชฌิมานะครับ แล้วก็ส่งสภาวะความมีในสิ่งที่ไม่มีไม่มีในสิ่งที่มี นะครับ ก็ นี่ก็เป็นความนะครับ สิ่งที่จะทำให้รู้แจ้งตามธรรมวินัยของผม เอาละท่านอาจารย์ ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้เพิ่นต้องไปเคลียร์งานแล้ว
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะกราบสวัสดีเจ้าค่ะกราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับดีครับ
สาธุเจ้าค่ะ